จากการคำนวณที่ผ่านมาเรามีการใส่สูตรในตำแหน่งเซลล์ตรงนี้โดยการคีย์สูตรแล้วก็ใช้เมาส์เลือกสูตรแล้ว คุณสามารถหาผลรวมอัตโนมัติได้ วิธีการหาผลรวมอัตโนมัติแบบง่ายๆสมมติว่าต้องการจะดูผลรวมของจำนวนสินค้าตรงนี้ก็คลิกที่เซลล์แรกลากไปถึงเซลล์สุดท้าย แล้วก็ดูจากข้างล่างตรงนี้ก็จะมีว่าเขาเก้ารายการ sum ได้ สี่สิบเจ็ด แล้วก็เฉลี่ยได้ ห้าจุดสองสอง อันนี้ก็คือเราเรียกว่าแถวผลรวมอัตโนมัติ ซึ่งสามารถที่จะดูผลการคำนวณโดยที่ไม่ต้องสร้างสูตรนะคะ หรือจะใช้วิธีการสร้างสูตรอัตโนมัติแบบหนึ่งก็คือคลิกตรงนี้ แล้วก็ใช้คำสั่ง Auto Sum Auto Sum ก็คือรูปเครื่องหมาย Sigma ตรงนี้ เขาจะแสดงผลรวมของเซลล์ต่อจากเซลล์ที่เลือก นั่นหมายถึงว่าถ้าเราคลิกเซลล์นี้เขาจะมองขึ้นไปข้างบนว่ามีตัวเลขตรงไหนแล้วนำมาคำนวณบวกกัน ก็คลิกที่ปุ่มตรงนี้ แล้วก็เลือกฟังก์ชันการคำนวณ ซึ่งจะมีให้เลือกหลายฟังก์ชันนะคะ sum หาผลรวม average ค่าเฉลี่ย เขานับจำนวน แล้วก็ max ค่าสูงสุด min ค่าต่ำสุด แล้วก็ more ฟังก์ชันคือไปเลือกฟังก์ชันอื่น สมมติว่าเราเลือก sum ก็จะบอกว่า sum บี สอง ถึง บี สิบ ใช่ไหม ก็กด enter หรือคลิกเมาส์ตรงนี้ก็ได้ ก็จะได้ผลลัพธ์ตรงนี้ เราอยากดูราคาสินค้าต้นทุนที่แพงที่สุด ก็คลิกตรงนี้ แล้วก็คลิกปุ่ม Auto Sum แล้วก็เลือก Max แล้วก็คลิก Enter เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเป็นราคาที่สูงที่สุดตรงนี้ ต้องการหาผลรวมของราคาทุนกับราคาขายตรงนี้ วิธีการหาง่ายๆ คือเราสามารถใช้คำสั่งครั้งเดียวในการหาผลรวมตรงนี้ คือคลิกที่เซลล์แรกลากไปที่เซลล์สุดท้าย ไม่ต้อง Copy สูตรก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Auto Sum ตรงนี้ ถ้าคลิกตรงปุ่มเลยจะได้คำสั่ง Sum เป็นมาตรฐาน เขาก็จะคำนวณผลรวมตรงนี้ให้อัตโนมัติเห็นไหมคะ อันนี้คือ sum อี สอง ถึง อี สิบ ส่วนนี้ก็คือ sum เอฟ สอง ถึง เอฟ สิบ การแก้ไขสูตรตรงนี้ก็เพียงแต่คลิก หรือดับเบิลคลิก เขาก็จะบอกตำแหน่งเซลล์ตรงนี้ให้ สูตรที่เรามีตรงนี้ก็เหมือนกัน ถ้าคุณต้องการแก้ไข ก็คลิกซ้ำนะคะ ที่สูตรตรงนี้ก็สามารถที่จะแก้ไขได้ วิธีการสังเกตการอ้างอิงตำแหน่งเซลล์ในการคำนวณคือดูจากสี สีน้ำเงินก็คือเซลล์นี้ สีเขียวก็คือเซลล์นี้นั่นเอง สูตรคำนวณพวกนี้ถ้าเกิดไม่ใช้ก็เลือกแล้วก็กด delete ลบทิ้ง สูตรก็จะหายไป หากต้องการคำนวณใหม่ก็เลือก เราจะเลือกคำนวณอัตโนมัติตรงนี้ก็คลิกที่ปุ่ม sum อันนี้ก็คือผลรวมทุกอย่าง รวมจำนวนสินค้า รวมราคาทุน รวมราคาขาย แล้วก็รวมราคาทุนตรงนี้อาจจะคลิก แล้วก็แก้ heading ตรงนี้หน่อยนึง ขยายคอลัมน์ เพื่อจะแสดงผลหัวรายการตรงนี้ให้เต็ม นะคะตัวเลขตัวนี้เป็นตัวเลขที่ มีค่าตัวเลขที่ขึ้นหลักพันอาจจะเลือก กด Control แล้วเลือก แล้วก็ใส่คอมมาหน่อย ไม่เอาทศนิยมก็ลดทศนิยม แค่นี้คุณก็จะได้สูตรมาใช้ใน Worksheet แบบง่ายๆค่ะ